ໄຟກໍເປັນໃຈຂະໜາດເນາະ ໄຟເນາະ.
ໂອ້ຕາຍ ເອື້ອຍເຕັ້ນບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ທະເວີກຫວາ ທະເວີກຫວາ. ບໍ່ແມ່ນເບັງຂີ້ກໍບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ໄດ້.
ເຢ້.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່. ທະເວີກໄວ້ ທະເວີກ ນີ້. ບິນແລ້ວລິນ ກຳລັງຊິບິນ ເອື້ອຍກຳລັງຊິບິນ. ບິນ ບິນ.
ຖ້າເຕັ້ນປະເພດອະ ເຕັ້ນປະເພດອະ.
ຄົນແນວຈະແບບໄວ້ ນີ້ເຫັນຊິ ຕີກອງກໍມາເລີຍ. ເຕັ້ນມາເຕັ້ນ ຕີກອງ ເອີ. ໂຢ ໂຢ ໂອ້ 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 ໝູນນີ້. ປີໃໝ່ຊິບໍ່ ໂຢ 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 ແຂ່ງເອື້ອຍເລີຍ ສູ້ບໍ່ໄຫວ.
ຈ່ອຍກັນ. ເອົາ ບັດນີ້ເງິນທິບກໍມາ
ຂອບໃຈໄໝ ຂອບໃຈ
ເງິນທິບ ເງິນທິບ.
ຂອບໃຈເດີ ເລີຍ ເອີ.
ທີມງານອາເຊຍນ້ອຍ.
ເພງນີ້ບໍ່ໄຫວ ຄິວຕີ້ວ່າເພງນີ້ບໍ່ໄຫວ. ຣັນເວຂ້ອຍຢູ່ໃສແລ້ວເນາະ? ແຕ່ວ່າມີຄິວຕີ້ວ່າຂໍຣັນເວ.
ຂ້ອຍເຂົ້າອັນນັ້ນນະ ຂ້ອຍກົດໃຈ.
ເອົາ ຮູ້ຈະເອົາເງິນແລ້ວເວີຍ.
ງົງເລີຍ ຄິວຕີ້ ເອີ. ເອີ ເອີ.
เออเออ เออเอาให้มามาไว้
ไม่อย่างลูก
เออเอาไว้
เออ
เต้นต่อ
เออพี่
เออ ทางนี้ทางนี้
เอาอีกนี่
เออเออโอ้ตกใจ ขอบใจกับมา
ขอบใจอะขอบใจวะ
เออ เอาให้มามาไว้เอาเงินเอากิ๊บให้มามา ลุกเนี่ย
เต้นเต้นเต้น
ลุกไว้ลุกลุกเร็วเร็ว ไปเต้นต่อ
ลูกเจ้าเอาให้
เออ โอ้เข้าใจไหมเข้าใจอีก
เต้นไว้เต้นไว้แสงพาน้องเต้น
ไปไปเต้นเต้น เปลี่ยนแมนเนาะเปลี่ยนแมนเนาะ แบ่งมันเออ แบ่งมันระวังไว้เออ
นี่นะ นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกไปหา ไปไป อันนี้อีกมา
อีกนี่
ตีตีเบิ่งเงินน่ะ ไม่สนใจแล้วค่ะจังหวะนี้
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกไหมค่ะ ไปไป เออไปไป
เลยวันนี้แสงพาน้องเต้น
โอ้โอ้
เปิดหมวกวะ
เออเอออันนี้ ไว้สอนเต้นด้วยกับมือ คันนี้คิตตี้ ดีกีตาร์พร้อมคิตตี้
เออเอา
คิตตี้
พาน้องเต้น
มินเอาหน้าไปเดนเซอร์
โอ้ยบ่ฮู้เงิน ให้ครบใบซะ
โอ้
เอาให้ครบใบซะลูก ม่วนอ่ะเต้น
เต้นไหมเต้นไหม
พาลูกเต้นเด้อ
เอาใส่โบกว่ามีเอาคิตตี้ใส่โบกนี่ ไปเต้นต่อ
ไปไปไป
โยโยโย มันเสียมาหัดท้อง
ใส่คอ
เต้นเร็วเต้นเร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แดนเซอร์เมื่อยแล้วตอนนี้
เออม่วนนะเบอร์แสง
นั่งนั่งซอกซอกตังนั่งไว้
แดนเซอร์มีตังนั่งแล้วหวะคันมันมีนั่งลงพื้นเลยแดนเซอร์โอ้แจบแจบ
เงินละตินหลังใส่กัน
ติดมือป่าเขาเช็ดให้ด้วย
งำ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 
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันสนใจบ่
เก็บกีบไว้
เสียจังไหนกับเงิน
เก็ บกีบไว้แบบนี้ สาวเมื่อยก็ให้สาวเมื่อยก็ดู Cute เดี๋ยวสาวพาเต้นเปิดเพลงมันตกใจแล้วด้วยนี่
แม่เบิ่งหลานเจ้าเต้นได้เงินนี่นะ เลนสะดอก
เอาไปให้มาม่าไว้
เออ
เอานี่คิวตี้มา
ใส่ มันสิบ่ได้ให้มันสิให้ไผ
เอา Cute เอากีบไปไว้เอาไปไว้ไป
เอามาพี่ลองเบิ่งมันสิให้ไผ
เบิ่ง เบิ่งมันสิให้ไผ
เด้อมันสิให้ไผ
ให้ไผ
กันแน่
บอกให้ ต้องเอาจากคนคิวตี้บอกมันคิวตี้ว่าไม่ต้องเอาจากคน
เอาแต่ลำโพงเฮ็ดเจ้ย
เปิดให้แน่เปิด
สาวเมื่อยพาเต้นละคิวตี้
โอ้ยเก่งแท้นี่
เขาไม่ได้สนน้ำเงินนะเขาสนน้ำลำโพง
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
เราเมื่อยหลายแล้ว
นะชิลมนะ
เต้นแม่ ก็ปิดเพลงปิดเพลง
เอาใส่นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่ เอา เต้นอีกลูกเต้นเต้นเต้นพามันเต้นไว้
สาวชิเมื่อแล้ว
เต้นไว้เต้นไว้ เรา ปากมัน เอาเด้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 สาธุไว้สาธุสาธุทีนี้สาธุแม่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ร้องเพลงเต้นไว้เต้นไว้
<laughs>
โอ้ขาเต้นได้เงินหลายเลยเด้อ โอ้เอาแต่เงินมาได้สิ ใช่ดิ มันพูดได้นะมันพูดได้นะ
คิวตี้หาเงินได้หลายแม่
เอา บ่เอา ไม่5,000บาท
มันหลับตาเสือกไป มาไปไว้นะสองคนเอา
โลกเดียวได้ให้หา เสียงเพลงไป โลกปลอม เพลง จงแทรกซ้อนสู่คึกพงดงดอน สิ่งคอนทั่วคุณเขา
แม่ แม่อยู่ข้างมันแม่ แม่
ม่านเมฆาสู่ฟ้า
โอ้ย เอาไว้
แม่เบิ่ง เบิ่งป้า บ่สบาย
จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้าวิมานชิมพลี ว้าว ว้าว เที่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พอ แทรกสอดสาย ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก 3
นาที
ฟังเสียง
โอ้ จะเอาตีนเตะได้เฮ้ย
เอาไว้ ป้า ป้าจะเข้ามา
จะยากเนาะ มัน
กล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบ
ป้า จะเห็นมันยากมันแม่ป้า
หลังเวที
เพลงนี้มัน
ฟ้อนเลย
ว้าว ว้าว เดียว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกที่ ฝากเพลงไม่พอ แทรกสอดสาย หยุดโลกนี้จากคนยากไร้
บาทหนึ่ง
เพลงรักกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้หลังเวที
แม่มึงของเงินมันได้หลายปานใดแล้ว เงินมันได้หลายปานใดแล้ว
บ่สนใจ
เก่งกว่า เก่งกว่า
อันขึ้นไปหันกระเบน
ตบมื
เจ็บป่าเจ็บกระลำบังโช
แล้วก็มีเพลง Happy Happy ได้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy.
เอ้าเอ้า
Happy birthday, happy. Happy birthday.
ร้องไว้ ร้องไว้ลูก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy.
ฟ้อนไว้ เอาฟ้อนไว้ลูก ฟ้อนไว้
เฮ้ เฮ้ เฮ้
โอ้ย เพลง ถ่ายวิดีโอสั้นให้ลุงแคนเบิ่งแด่
เอ้า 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 นี่นะ ฟ้อนขึ้นไปตู้ไว้ เออ ฟ้อน เอาเลย เอาเลย
ให้มันส่วงหลาย
มันเมื่อยแล้วมันหักนอนแล้ว
เออ เออ
เออ เออ เออ เออ
เด้ นี่น่ะฮู้เด้ เห็นบ่ มันจื่อได้ เวลาเอาเงินมาไว้